สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการถ่ายรูปมุมกว้างด้วย Google Camera นะครับ เพราะบางครั้งเวลาเรามาสถานที่ท่องเที่ยว ใช้กล้องตัวปกติ มันอาจจะไม่ได้มุมกว้างตามที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีตัวช่วยคือเข้าไปที่ Google Camera นะครับ แล้วเลือกตัว Photosphere ตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บภาพทีละจุด ใหม่ๆอาจจะไม่ชำนาญนะครับ พอเราใช้ไปเรื่อยๆ ความชำนาญมันก็จะมาเราจะเก็บภาพได้นิ่งขึ้นนะครับ
Can or can't? Can go?
ตอนนี้มีคนอยู่ข้างล่างแล้ว ผมขอถ่ายด้านบนก่อน ถ้ายังมีคนอยู่เราไม่อยากคนอยู่ในเฟรมเราก็ถือหลบถ่ายด้านบนไว้สักครู่นะครับ โอเค คนไปแล้ว ผมจะมาเก็บด้านล่างต่อ ถ้าได้จนที่พอใจแล้วเรากดเครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วรอกล้องประมวลผลสักครู่ แล้วเราก็มาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ พอประมวลผลสักครู่ จากภาพที่เราว่าได้มุมไม่กว้าง ก็จะกลายเป็นภาพมุมกว้าง ขึ้นมา จากรูปอันนี้ที่เราถ่ายปกติ อันนี้เป็นมุมกว้างนะครับ เราก็ได้เป็นภาพมุมกว้างขึ้นมา โอเคครับ ขอบคุณครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ สวัสดีครับ